ที่เขาตีนเขาหลายญ้อนเป็นญ้อนแงะนั่นแหละแม่นบ่
จ้ะ <laughs> ยิ่งแงะมันก็เป็นหูเป็นโกนเป็นหูเข้าไปเลย
ก็คือคันเข้าสกลก็คือต้องกลับแม่นบ่คะ
แม่นครับโอ้หมายถึงว่าเข้าสกลบ่ครับนี่ตรงไปเลยครับ
ต้องต้องกลับ ค่ะ ตรงโคกอันไปเลยบ่ต้อง
แม่นแม่นครับ
ค่ะตรงเข้าไปเลยเส้นศาลากลางนี่ค่ะ
โอ้เส้นศาลากลางติ
ค่ะ
แม่นมาสิโผล่ศาลากลางเลยครับ
อ๋อ
ตรงอย่างเดียว
จะไปโผล่วงเวียนศาลากลาง
แม่น
แป๊บนึงนะคะ โอ้แข็งเลยหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
เออ
แป๊บนึงนะคะโอเคค่ะเจอแล้วค่ะ
โอ้
อู้อู้อู้
อันนี้บ่เคยเอาออกเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
บ่
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
โอ้ ย
เทื่อแรกในชีวิต
ค่ะ
นี่แหละในชีวิตห้าสิบสามปี เพิ่งจะตัดเล็บขบ คันว่าใช้แรงงานอยู่ไต้หวันก็ หมู่ก็มีแต่เล็มหนังเล็มหยังออกให้ธรรมดาจั่งซี้
อืม
เขาก็รับจ๊อบ
อื
อืม
ม
กัดกัดกัด
ปานเล็บผมเลย ผมก็บ่เคยเอาออกผมมาเอาออกตอนอายุประมาณสามสิบแปด เพิ่นนี่แหละเอาออกให้ครับ
จ้ะ
ผมผมก็บ่รู้ซ้ำว่าเจ้าของเป็นเล็บขบ เอาออกปุ๊บเศร้าเลยผมเศร้ามาหลายปีแล้ว
นี่ค่ะมันสะสมอยู่หลายปีมันมีดินมีอะไรอยู่เดี๋ยวให้ดูค่ะ โอ้โห มีแต่เศษดิน
เออ สิบ่ให้ปวดจั่งใด
ครับแล้วก็มันคมมากหลาย
อืม
เป็นแง่งคม
ดูก่อนเผื่อมันหลุดเผื่อมันตกเฟรม
อืม นั่งเป็นนั่งดูข้างๆก็ได้นะ
<laughs> คน แป๊บนึงนะเดี๋ยว เอาเฮ้ยแล้วมันจะโดนหน้าฉัน แป๊บนึงค่ะ โอเค
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะคะ
แป๊บเดียว
โอเคค่ะ
โอเค
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ดีเล็บตัดง่าย
ปึ๊บออกแล้วค่ะ
อืมออกง่ายอยู่
ออกง่ายค่ะ แต่เห็นชัดเลยว่าเป็นแง่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว นี่ไง ปวดอยู่ตั้งนาน
อืม